สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Cozy Islands นั่นเองนะผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเกมมือถือสร้างบ้านครับของที่นะตอนนี้ตัวเกมเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับกราฟิกตัวเกมนี้สไตล์จิบิเลยแต่ตัวเกมนี้นะครับยังไม่ได้เปิดให้บริการใน store ประเทศไทยนั่นเองนะผู้ชมครับใครที่ชอบเกมมือถือสร้างบ้านครับของนะครับกราฟิกสไตล์จิบิอะไรแบบนี้ลองดูเกมนี้ได้เดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกในเกมกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอาตัวเกมมีภาษาไทย แล้วเหรอหรือว่ายังไง ตัวเกมมันยังไม่เปิดในไทยนะครับแต่ว่า ไม่น่าจะมีนะเมื่อกี้มันแค่ขึ้นเตือนเฉยๆนะครับ อ่าเราจะเล่นแบบเอ่อไม่เข้าระบบด้วยการล็อกอินใดๆทั้งสิ้นนะครับเราจะมาดูบรรยากาศนะตอนนี้นะครับตัวเกมเปิดให้บริการจริงๆแล้วนะครับจะเป็นยังไงบ้างก่อนหน้านี้นะครับตัวเกมยังเป็น Early Access นั่นเองทุกผู้ชมครับแต่ว่าเปิดตัวเต็มแล้วนะครับตัวเกมยังไม่มีในส่วนของ iOS เลยนะครับนะอันนี้เป็นภาพบรรยากาศตัว cutscene ของตัวเกมนะให้อารมณ์เหมือนดูอนิเมะจิบินะเนี่ยดูดิ แล้วก็แอนิเมชันการเคลื่อนไหวตัวละครนะครับเริ่มแรกอะครับมันจะมีให้เราสร้างตัวละครนะนะแล้วแต่เลยนะครับเล่นตัวละครผู้หญิงหลายรอบแล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะครับต้องเปลี่ยนมาเล่นตัวละครผู้ชายบ้าง นิดนึงนะครับแล้วก็มีการปรับแต่งพวกเอ่อตาต่างๆนะครับทรงผมนิดหน่อย นะแล้วแต่เลยนะชอบคนไหนแม่งก็ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่หรอกผมว่านะเพราะว่ามันอยู่ในหมวก โอเคแล้วก็กด play ไปเลยไม่ต้อง custom อะไรมากมายนะ คือก่อนหน้านี้ที่เคยเล่นเนี่ยมันไม่มีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยนะคือนะตอนเนี้ย คือดีนะมันมีเสียงเอฟเฟกต์แล้วนะครับคือก่อนหน้านี้ผมเคยเล่นอ่ะมันไม่มีเสียงเอฟเฟกต์นะ นี่คือภารกิจเราอะครับก็คือ ทำการเนี่ยครับตัดเนี่ย แล้วก็แอนิเมชันรู้สึกว่าดูลื่นขึ้นด้วยนะ เออแล้วก็มาทำการซ่อมสะพานเดี๋ยวพอเราทำการซ่อมสะพานได้แล้วนะครับเดี๋ยวมันจะมีการอ่าซ่อมบ้านซ่อมอะไรนู่นนี่นั่นนะครับมันจะมีแอนิเมชันประมาณนี้นะค่อยเล่นไปนะ เดี๋ยวเรามาจุดนี้นะครับ นี่ เราต้องหาทรัพยากรเนาะแต่ว่าเราเล่นตามภารกิจนะครับให้มาตรงนี้ก่อน นี่ ตีหินนะนะ นี่ครับแล้วก็ทำการเก็บแนะนำให้เล่นตามภารกิจนะครับมันจะผ่าน quest ง่ายกว่าที่เราไปเล่นเอง เนาะ มาตรงนี้นะครับทำการบิวเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ skip ด้านขวาบนได้นะถ้าไม่อยากดูแอนิเมชันการก่อสร้างนะแต่ผมแนะนำ
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center
โอเค ทีนี้นะครับอ่า skip ได้เลย นะเดี๋ยวไปดูนะครับว่าเขาให้เราไปทำอะไรต่อ นะครับตอนนี้เราสามารถทำการเออเหมือนแปรรูปตัว ไม้ต่างๆเพิ่มเติมได้แล้วนะครับ อ่ะ skip ได้นะครับ ถ้าอยากจะรวดเร็วเนาะ โอเค ตามนั้นตามนั้น เรามาตรงนี้เลย พอมีเสียงดนตรงดนตรีเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ดูดีขึ้นนะ ทำการ build skip ได้เลยนะครับ ถ้าไม่อยากดูนะ โอเค มันต้องหาทรัพยากรไปเรื่อยๆนะ เอ่อ อันนี้มาหาลุงหน่อยนะครับ อันนี้จะเป็นลุงเหมือนจะเป็นภารกิจรายวันมั้ง ไม่ใช่ดิ เหมือนคล้ายๆ เออ ร้านขายของหรือเปล่า หรือเป็นภารกิจ quest รายวันแล้วมารับของอะที่ลุงเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีออเดอร์อื่นๆอีกนะครับ คือเราไปหาของพวกเนี้ยเอามาส่งลุง เนี่ย แล้วก็รับของนะครับ ถือว่าดีนะ เออ อันนี้ก็คือหมดวันแล้วนะครับ ลุงก็ไปแล้ว นี่ ที่เหลือทีนี้นะครับ เราก็ต้องแบบเออลองเล่นเองนะ ตัว map มีอะไรเราทำบ้างนะครับ เราต้องไปทำอะไรต่อนะ กดดูได้นะครับ รอเวลาไม่อยากรอเก็บนะครับ จริงๆเพชรไม่จำเป็นไม่ต้องใช้นะครับ ไม่จำเป็นไม่ต้องใช้เนี่ยผมใช้เฉยๆนะ โอเคทำการบิวเพิ่มเติมต่อนะครับ มันจะเป็นชั้นๆนะ เรื่อยๆนะ โอเค มีของก็บิวไป กว่าจะได้บ้านหลังหนึ่งนะผู้ชมครับ ใช้เวลานานนะ บิวหลายขั้นตอนมาก อ่ะ skip ได้เลย แล้วกด go ไปนะครับ มาทางนี้ นี่มาทำการพูดคุยนะ นี่ อันนี้ก็จะเกี่ยวกับหินเนาะ คือเดี๋ยวมันจะมีพวกแร่ต่างๆ อะไรเพิ่มเติมมาด้วยนะครับ จริงๆ พวกหินแบบนี้เราสามารถทำการเอ่อ craft craft ได้นะ แล้วก็ใส่ไปแล้วก็รอเวลา ไม่ต้องทำอะไรนะครับ อันนี้รอเวลานะ แล้วก็โต๊ะ craft อะไรแบบนี้เดี๋ยวเราสามารถทำได้นะ เราไม่ต้องเดินไปที่โต๊ะนะครับ เราใช้ฟังก์ชันตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็คือแปรรูปพวกแผ่นไม้ต่างๆ เพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวมันจะมีอื่นๆอีกนะครับ ที่สามารถเอ่อบิวได้นะครับนะ เนี่ยโฟมมีเกี่ยวกับอ่าพวกของต่างๆภายในเกมแบบเยอะเลย ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆสร้างไปนะ คือในช่วงแรกมันยังไม่มีอะไรเยอะ แล้วก็ด้านขวาบนนะครับ มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆตลาดอะนะ มันจะ refresh นะครับ ว่าตอนนี้เท่านี้ปล่อยไม้ปล่อยอะไรนะครับ ช่วงแรกก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากนักนะครับ นะ เก็บไป วิ่งต่อครับ ทำการเออขาดของอะนะ ขาดของ ลงมีหรือเปล่า จะเก็บของกัน โอเค โอเค แล้วก็ craft เหรอ โอ้เลเวลสิบสามเลยเหรอ อันนี้ก็เป็นเออ ส่งของวันนี้นะครับ อันไหนมีก็ส่งไป อันไม่มีก็ไปเก็บมาส่งนะครับไปเก็บมาส่ง เนี่ยได้มาแล้ว เอ่ออันไม่มีนะครับให้เก็บมาส่งเดี๋ยวตัดไม้ตรงนี้ โอเคเก็บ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 แล้วก็เอาตัวไม้ไปส่งลุง โอเคทีนี้นะครับเอาไม้มาส่งลุงกันจ้า เชบเรียบร้อย ดู ตาราง quest นะครับเหมือนเดิมเนาะทีนี้เราไปที่บ้านเหมือนเดิมเลยนะครับเราจะได้ไอ้ไอ้ตัวนี้แล้วนะครับเราจะได้ก่อสร้างเพิ่มเติมแล้วนะครับ นี่ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานิดนึงนะครับ อันนี้วันแรกรับของด้วยนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ อ่ะ ให้แตะ quest นะครับเขาให้เราทำอะไรทำต่อเนื่องตามภารกิจตาม quest นะครับมันจะเล่นง่ายอย่าเพิ่งไปแบบ เอ่อเวอร์วังอะไรประมาณนั้นนะครับมันขาดของขาดแผ่นไม้ตัวนี้นะครับเราก็ดูได้นะ จริงเรากดที่โต๊ะเครื่องมือช่างได้นะครับแล้วก็ไปที่ตัวไม้เนาะ แล้วก็แผ่นไม้ใช่ไหมครับเราต้องไปตัดไม้ก่อน เนี่ยใกล้ๆเนี่ยตัดได้ แล้วก็เดี๋ยวเอาแผ่นไม้ นะครับเอาไว้แปรรูปเป็นแผ่นไม้เนาะ แต่ต้นไม้นี่ก็รอโตนะครับ อ่าไปที่โต๊ะเครื่องมือช่างนะครับแล้วก็แผ่นไม้ ตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่ไป แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่อยากรอนะครับมันสามารถใช้เพชรในเกมได้นะทำการเออเร่งนะครับก็คือ skip แต่มันค่อนข้างเปลืองนะครับไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เท่าไหร่อันนี้ผมเล่นให้ดูเฉยๆก็เลยแบบไม่ได้ซีเรียสนะ อ่ายังขาดอีกนะก็คือเดี๋ยวหา ไอ้ตัวไม้ไปอีกนะครับ โอเคเก็บก่อน ต้นไม้มันจะเกิดเป็นเวลาด้วยนะหมายถึงว่ามันรอเวลา cooldown อ่ะมันไม่ได้ตัดได้ตลอดนะ คือภาพบรรยากาศในเกมนี้คือดูดีมากภาพสวยมากใครที่ชอบภาพสไตล์อนิเมะอะไรแบบนี้นะครับ วิ่งมาดูกันตรงนี้ที่เราตัดเมื่อกี้มันขึ้นอย่างยังนะครับ เอ่อเดี๋ยวเราวิ่งข้ามสะพานกลับมาก็ได้บาง ฝั่งนี้ก็มีนะ เนี่ยที่ตัดยังไม่ฟื้นเลย รอนะครับต้นไม้ไม่ได้ตัดได้ทุกต้นนะครับเดี๋ยวเรา เอ่อสร้างสะพานแล้วเราข้ามไปได้อีกนะครับ แต่ว่าตรงนี้มันยังต้องรอก่อน รอก่อน เออ แผ่นไม้นะครับได้อีกแผ่นหนึ่งนะครับสกิป เดี๋ยวอีกแผ่นหนึ่งผมใช้ตัวเพชรเอาก็ได้อะ ครบไหม เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อนี่ไงยังไม่ได้กดรับมันครบแล้วยังไม่ได้กดรับนะครับ โอเคนี่ไงสวยงามตามท้องเรื่องก็ประมาณนี้นะครับผมเอาเป็นว่าใครสนใจลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ